สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกสำหรับวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศไทย เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คนค่ะ เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน สองร้อย กว่าคนเลยนะคะ เป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในระบบเฝ้าระวัง ห้าร้อยยี่สิบสอง คนค่ะ เป็นผู้ติดเชื้อที่ค้นหาเชิงรุกในชุมชน สองร้อยห้าสิบเก้า คนค่ะ เป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศ แปด คนค่ะ สำหรับประเทศไทยเรานะคะ ก็มีคนที่หายป่วยแล้ว สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนค่ะ วันนี้ก็รักษาหายเพิ่ม สามสิบสาม คน เป็นผู้ป่วยที่กำลังรักษาอยู่ สามพันสี่ร้อย คนค่ะ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดเก้าห้า สำหรับผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมดตั้งแต่มีโควิดมานะคะ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด คนค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะ ก็เป็นผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวค่ะ รวมเป็น เก้าสิบเจ็ด คนแล้วค่ะ คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ค่ะ สำหรับประเทศไทยก็อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลกค่ะ สำหรับภูมิภาคที่ ติดเชื้อสูงสุดก็คือภาคกลางนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้มีโควิดสถานบันเทิงสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์อังกฤษที่ดุดันมากกว่าเดิมค่ะ มาดูกันนะคะว่าสถานการณ์การติดเชื้อของทั่วโลกเป็นยังไงบ้าง ค่ะ โควิด สิบเก้า ของทั่วโลกนะคะ มีผู้ติดเชื้อสะสมรวม หนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกสิบสี่ คนค่ะ เป็นผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง หนึ่งแสนสองพันสามสิบสาม คนค่ะ เป็นผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยแปดล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าร้อยสอง คนค่ะ มีผู้เสียชีวิตรวมแล้วก็ สองล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คนค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ห้า อันดับของประเทศที่ติดเชื้อสูงสุดมีใครบ้าง ห้า อันดับก็ได้แก่สหรัฐอเมริกา บราซิล อินเดีย ฝรั่งเศส และก็รัสเซียค่ะ สำหรับสหรัฐอเมริกาก็มีผู้ป่วยสะสม สามสิบเอ็ดล้านแปดแสนสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คนค่ะ สำหรับประเทศบราซิลอันดับสองนะคะ มีผู้ป่วย สิบสามล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสี่ คนค่ะ สำหรับประเทศอินเดียอันดับสามนะคะ มีผู้ป่วยสะสม สิบสามล้านสองแสนสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คนค่ะ สำหรับประเทศฝรั่งเศสนะคะ มีผู้ป่วย สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่นห้าร้อยหนึ่ง รายค่ะ ประเทศรัสเซียนะคะ มีผู้ป่วย สี่ล้านหกแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ราย ก็จะเห็นว่าอินเดียยังครองแชมป์สูงสุดสำหรับการติดเชื้อเพิ่มอยู่นะคะ ส่วนประเทศอื่นๆก็หลักหมื่นหลักพันกันนะคะ เราก็การ์ดอย่าตกนะคะ ดี เอ็ม เอช ที ที ก็คือเว้นระยะห่างล้างมือ ใส่หน้ากากอนามัย ตรวจเช็คอุณหภูมิแล้วก็ใช้แอปไทยชนะนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ในช่วงสงกรานต์ก็อยู่บ้านให้มากที่สุดนะคะ ป้าปอก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาข่าวเรื่องโควิดมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนกัน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ